ก็อันนี้ก็โจโปติแต่เขาเล่นรูปนี้แบบเล่นเล่นเร็วเนาะแล้วก็จบแล้วป้องกัน ก็ไม่ได้เสียหายนะเขาก็ป้องกันในแบบของเขาก็อาจจะเป็นสไตล์เขาครับผมก็ดำก็เล่นได้ครับผม ก็เขาก็เล่นจากฝั่งนี้ปกติเขาจะเล่นข้างบนเนาะ ปกติถ้าเป็นโจเซกิก็จะเล่นข้างบนแต่เขาเล่นข้างล่างนี้ก็คือบังคับกลุ่มขาวเนี่ย คือหลายคนถ้าเกิดเป็นมือใหม่กลุ่มตรงเนี้ย จะกลัวตายนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติไม่ได้เดินเลยแล้วไปเดินที่อื่นอย่างเช่นเดินที่นี่ ดำล้อมนี่ยังไปเดินที่อื่นอีกทีนึงดำมันเดินที่นี่ได้ อย่างนี้ขาวจะไม่มีบ้านแล้วขาวจะตายนะครับ ถามว่าขาวรับไงถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้ามือใหม่กลัวส่วนใหญ่ก็จะรับข้างล่างไปเลยใช่ไหมครับป้องกันไปเลยเอารอดไปเลย แต่อันนี้คือถ้าเกิดเราเล่นในระดับหนึ่งแล้ว เราต้องไม่ให้เขามีอิทธิพลกลางกระดานซึ่งหมากล้อมเลยแบ่งออกเป็น มุมข้างกลางเนาะในอนาคตก็คือการสร้างแต้มกลางกระดานดังนั้นกลุ่มเนี้ยผมจะไม่ยอมอัดอยู่ข้างในแน่นอนผมก็ต้องเดินออก ถ้าเดินออกไปอย่างนี้ตรงๆตรงๆก็ได้ครับเพราะจริงๆตรงนี้ก็ยังสามารถตัดได้อยู่นะครับผมแต่ขาวอาจจะ ลำดับหมากแล้วอาจจะมีโอกาสที่เขาจะทิ้งมือมาแล้วทิ้งเพื่อนแล้วเอาตรงนี้ใหญ่ดังนั้น ขาวผมเลยเลือกทะแยงเดินออกไปก่อนนะครับผม ก็คืออันนี้คือเหตุผลของสีขาวนะครับในการเดินทะแยงออกมา ถ้าต่อตรง เขาอาจจะเดินนี้ได้แล้วเราทำไงถ้าเรามางี้เขาอาจจะตัดใช่ไหม ตัดแล้วต้องมารับ อย่างนี้เราจะรู้สึกเสียเปรียบเราจะโดนอัดอยู่ข้างในแม้เราจะรอดก็ตามเม็ดต่อไปถ้าเรากลัวเรายังต้องรับใช่ไหมครับ ดังนั้นเม็ดอย่างเงี้ยเราจะไม่ถนัด แน่นอนรับไงก็ไปต่อเพราะตรงนี้ยังมีโอกาสเล่นอัตลีนี้ได้ นำเขาเชื่อมเนี่ยตรงนี้ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ลำบากสีขาวผมไม่ชอบก็เลยเลือกที่จะ ทะแยงออก พอเขาเน้นความแข็งแกร่งของฝั่งนี้ตรงนี้ใหญ่เนาะ ผมก็ขึ้นมาเลยครับไม่ต้องคิดมากครับขอแค่เรามีลมหายใจเยอะขึ้นตรงเนี้ยเป็นกลุ่มที่เราสร้างใหม่ขึ้นมาเราก็สามารถ สร้างแต้มแล้วทำลายพื้นที่เข้าไปในตัวด้วยนี่เขาก็ล้อม จังหวะนี้ถ้าเกิด เราไปสีขาวถ้าเรายังไม่ไปตีมุมเราจะโดดออกอีกเม็ดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดเพราะเราต้องอ่านหมากก่อนว่าเราพร้อมไหม ถ้าโดดไปอีกเม็ดนึงแน่นอนเขาไปป้องกันมุมแล้วขยายตรงนี้ใหญ่ใช่ไหมครับสมมุติอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้เราก็จะรู้สึกเขาใหญ่แล้วเราก็เป็นเส้นแค่นี้ใช่ไหมแต่เราสามารถโจมตีตรงนี้ได้ต่อนะครับ อาจจะมีเม็ดนี้ก็ได้มั้งไม่ต้องตัดตรงนี้ สมมุติเดินที่นี่ล่ะ อย่างนี้ก็ได้มั้งครับ ก็อาจจะเป็นเชฟยากหน่อยช่วงนี้ผมยังเล่นเชฟแบบ ง่ายๆ ดูว่าอีกฝ่ายจะทำยังไง อย่างนี้ก็เป็นไล่สองกลุ่มใช่ไหมครับดำก็จะลำบาก แต่ถ้าไล่แล้วเรากินไม่ได้นะต้องบอกเลยว่าเนี่ยเขาปิดตรงนี้แล้วเขาจะกำไรทันทีดังนั้นตรงนี้เราต้องใช้ความมั่นใจระดับหนึ่งละ ก็คือย้ายไปตีที่อื่นก็ได้หรือจะไปป้องกันก็ได้แต่การที่มาตีฝั่งนี้ไว้ก่อนเพราะว่า ลดพื้นที่เขาไปในตัวในการที่เขาจะสร้างโครงสร้างอนาคตตรงนี้เราต้องอ่านหมากแล้วครับเนี่ยเขาก็ล้อมห่างๆเพื่อจะจับกินกลุ่มนี้เนาะเราก็สร้าง เชฟหมากที่เราสามารถทำรอดได้ เขาไม่อยากให้เรารอดเนี่ยเขาก็ล้อมเราอยู่ในกรอบเนี่ยครับอันนี้ได้เชื่อมและแข็งแรงครับหมากดำเม็ดนี้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันป้องกันหมากตัด กินเม็ดนี้มันตัดสีดำกลุ่มนี้ได้ แต่จุดประสงค์เขาชัดเจนครับเขาจะตัดที่นี่ เขารักษากลุ่มนี้เพื่อที่จะได้เดินที่นี่ในอนาคตก็เดินได้ ตรงนี้ขาวไม่เล่นต่อละเพราะถ้าเล่นต่อตรงนี้หรืออะไรสีขาวจะกลายเป็นโดนสีดำสร้างกำแพงตรงฝั่งนี้ ตรงนี้สีขาวจะเสียเปรียบทันทีดังนั้นสีขาวจริงๆตรงนี้ถ้ากลัว มั่นใจว่าตัวเอง จะไม่รอดนะก็ปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดมาเดินนี้สมมติดำโจมตีต่อ เช่นเดินที่นี่ ถ้าอย่างเงี้ยขาวจะไม่มีบ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าอย่างนี้ สีดำทำไง เชื่อมป่ะ สีดำคงเดินนี้ ตอนนี้สีขาวยังมากก็จะได้แค่ห้องตรงนี้นะครับ แต่หมากเชื่อมต่อกันแล้วเราก็สามารถมาสร้างข้างล่างนี้ได้จากที่เขาล้อมตรงนี้ แล้วก็มีแผลตัดตรงนี้สามารถทำให้ขาวตัดตรงนี้ได้ ถ้าเราเลาะดินข้างล่างนะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของโครงสร้าง ก็ต้องเดินใจเย็นครับผม เนี่ยเห็นไหมเขาล้อมแต่เราเนี่ยเขาลองล้อมต่อว่าเขารู้ว่าขาวยังไปต่อได้ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ความมั่นใจครับ ว่าเขาปิดละเราก็รับเราก็รอดแค่นั้นเอง เดินนี้เราปิดนี้ ฆ่าไม่ตายครับพื้นที่ข้างใน8จุดก็ต้องดูว่าทำยังไงต่อ อันนี้ก็รอดไปเลยหรือเปล่า อันนี้รอดไปเลย ถ้าดำยังมานี่อยู่ขาก็มานี่ใช่ไหมครับ อันนี้เขาใช้โจ ป้องกันไว้ก่อน ถ้าปกติถ้าสู้กันเลย หมากขาวที่ทำอิทธิพลเนี่ยก็จะเละใช่ไหมครับมันจะโดนแบ่งเป็น2กลุ่ม แต่ผมเลือกที่จะเชื่อมหมากทุกกลุ่มเพราะทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะทำอิทธิพลมาตัดกับกลุ่มนี้ ดังนั้นเลยต้องเดินเชฟหมากประมาณนี้ ได้ฐานปุ๊บสร้างความแข็งแกร่ง อันนี้เป็นหมากที่ผมต้องเดินแบบ สร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองเร็วขึ้น ถ้าสมมุติผมไม่เดินที่นี่ ผมมาปิดที่เนี่ย สีดำอาจจะไม่เล่นด้วย สีดำอาจจะไปเล่นที่อื่น ถ้าสีดำป้องกันหรือตัดเนี่ย ผมอาจจะมีโอกาสโดนตัดแล้วสู้ไม่ได้ สีขาวต้องแลกเท่านั้น แต่ตรงเนี้ยพอแลกปุ๊บตรงนี้สีดำก็ใหญ่นะ กลายเป็นกลุ่มนี้ได้ใช้ประโยชน์ เดี๋ยวนะ ผมอาจจะลำดับผิดแต่นะ อาจจะไม่ใช้7นี้ก่อน น่าจะประมาณนี้มั้งครับ แต่ดำตรงนี้มันใหญ่ ดังนั้นผมไม่ลงที่1ผมไม่ลงที่1ผมมาตัดนี้ก่อน ตัดตรงนี้เพราะอย่างนี้ถ้าเกิดดำคิดจะไปตรงนี้ โอกาสที่เราจะจับกินกลุ่มนี้ได้เยอะกว่า มีห้องกับไม่มีห้องนะครับ ตรงนี้จะตัดสินแค่ตรงนี้ เพราะตรงนี้ผมรับท่านี้เพื่อที่หมากจะได้เชื่อมต่อกัน ตอนแรกก็ไม่นึกว่าเขาจะเดินที่นี่นะ ผมยังคิดว่าเขาจะตะลิก่อนอะไรอย่างนี้ แต่เขาเดินหมากแข็งแรงมาผมก็เลยรับแล้วก็จบเขาได้มือไป อันนี้เรารู้แล้วว่าเขาจะสร้างอิทธิพลข้างนอกเนาะ ดังนั้นเราจะไม่เดินสร้างข้างใน จริงๆเขาเดินข้างบนนี่น่าจะดีกว่า ถ้าเขาจะสร้างบนแต่ผมเล่นข้างล่างผมก็ใหญ่นะ มันเจ้ากันอยู่ อิทธิพลนี้ไปสู้นี้อยู่ ตรงนี้ยังมีแผลตัดอยู่ เนี่ยครับ อันนี้คือแลกเพื่อทำลายอิทธิพลนะครับ เราจะเห็นได้บ่อยๆครับ เวลานักหมากล้อมระดับสูงเขาเล่นกัน เขาไม่ใช่แบบว่าตัวตาลีแล้วเชื่อมนี้เนี่ย พอเขาต่อนี้ปุ๊บมากินแค่นี้เหรอ ไม่ คู่ต่อสู้เขาจะปิด ตาลีนี่เหรอ เหลือตาลีนี่ ยกให้เลย ดำจะต่ออีกเม็ดให้ขาวต่อจากนั้นดำก็เดินนี่ เห็นไหมครับ เขาได้โค้งข้างนอกใหญ่3เม็ดนี้ยังต้องมาจับ3เม็ดนี่นะ เหลือจะไม่เล่น เล่นนี่ก็ได้ หรือไปตีมุมนี้ก่อนก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นท่าอย่างหนึ่งเวลาเราเล่นหมากล้อม ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาอ่านพลาดหรือยังไง แต่มันเป็นหมากที่ต้องเล่น ถ้าเขาเชื่อมก็ต่อลง นี่คือคำตอบนะครับ เขาเดินนี่ก็ตะลิเลย ต้องเดินให้หมดนะครับ ยอมแลกโคแล้วต้องเล่นให้หมดก็คือได้กินเขาการได้กินตรงนี้ถือว่าคุ้มที่สุดละ แล้วกลุ่มนี้เราต้องมั่นใจว่ารอดแค่นั้นก็พอแล้วดังนั้นกระดานนี้จะตัดสินแค่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับกลุ่มนี้เรามั่นใจว่ารอดกับกลุ่มนี้มั่นใจว่ารอดก็ไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนสีดำเป็นแค่โครงสร้างนะครับ ตรงนี้อ่านหมากให้จบก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นคนตอบโจทย์ยังไม่แข็งแรงถ้าเกิดเรายังเดินฝืนเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เดินอีกเม็ดหนึ่งเขารอดแล้ว ถึงแม้เราจะได้โครงสร้างมาทำลายข้างบนก็ตามแต่ การปล่อยให้เขารอดเนี่ยกลายเป็นว่าเราอาจจะไม่ได้อะไรแต่ยังเดินอย่างนี้ก็ดีนะครับสามารถไป support กับเพื่อนกลุ่มนี้ได้โดยที่เราไม่ต้อง เสียแรงจับกินปล่อยเขาดิ้นไปก็ได้ อันนี้คืออ่านจบแล้วก็คือปล่อยละก็คือจะเอาความชัวร์แต่อันนี้เขาเล่นแลกเป็นจริงๆเขาแลกมาอย่างนี้ผมน่าจะ คิดอีก shape หนึ่งตอนแรกจะเล่นอย่างนี้ แต่อย่างนี้ขาวจะเหนื่อยแล้วกลุ่มนี้จะเสียดังนั้นไม่เล่นดีกว่า ดังนั้น สู้2กลุ่มนี้ดีกว่า ตรงนี้จริงๆไม่ต้องเล่นกับเขาแล้วนะ เดินต่ออีกเม็ดพอละขอให้ลมหายใจกลุ่มนี้เยอะเป็นพอแล้วต่อให้เขาเดินอีกเม็ดเราก็มาป้องกันนี้ละเขาก็ต้องมาปิดนี้ เพราะไม่งั้นเราจะต่อไปหาเพื่อน อีกเม็ดหนึ่งป้องกันไม่ให้กลุ่มนี้โดนฆ่าแค่นั้นก็พอละ ดำไล่มาทำไงเดินหนีธรรมดานี่ก็ได้ครับเพิ่มลมหายใจไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเดินหนีเฉยๆครับแค่เพิ่มลมหายใจก็พอไม่จำเป็นต้องไล่จับกิน ถ้าดำนี้หนีขาวนี่ก็ออกไป เป็นเส้นตรงก็ได้ครับขอแค่ลมหายใจเยอะกว่ากลุ่มนี้ก็พอ เพราะแต้มเรานำแล้วสถานการณ์นี้คือแต้มนำแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับ อันนี้พอดี เรียกว่าอ่าน แล้วนะว่ามันจะมีจับตรงนี้แต่เขาเลือกที่จะวิ่งกลุ่มนี้ก่อน ซึ่งผมอ่านตรงนี้พลาดไปไม่ได้อ่านว่าดำตรงนี้ถ้ามันวิ่งออกมาเฉยๆล่ะจะทำยังไง กลุ่มนี้ดำขาวต้องเล่นแลกเปลี่ยน ว่าเขาจะเอาข้างเราหรือมุม แต่นี้ ขายกับเขาแล้วเขาไม่เอานะครับก็เราก็ทำหมากรอดในมุมเราไป ตอนแรกจะอ่านท่าอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าลืมไปเม็ดนี้เราจะโดน ดังนั้นเม็ดที่ดีที่สุดธรรมดาเลยครับแต่เขายังเลือกเล่นโคอยู่ดังนั้นเรากินก่อนได้เปรียบนะครับ สมมติตรงนี้ผมเดินผิดผมไป double นี่ผมจะโดนตะลิที่นี่ สมมติเขากินเขาก็จะได้ตะลิที่นี่ เรากิน อย่างเงี้ยเขาออกได้ อย่างนี้ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ออกไงเนี่ยออกเงี้ย ออกยากนะเนี่ยคิดไม่ออกเหมือนกันโหออกไม่ได้นี่ เนี่ยตรงนี้ผมคิดเยอะเกินไปคิดเยอะเกินไปนะครับกลัวเขารอด กลัวเขารอดกลัว double อัตลิมาเดินอะไรตรงนี้จริงๆคือเดินอย่างนี้ปุ๊บ เดินอย่างนี้ปุ๊บ เขาเชื่อมเราก็เดินนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่เขาเดินนี่ เรากิน ตามไปอัตลิ ก็ไม่รอดอยู่ดีสีดำ ขาปิดเฉยๆก็ไม่รอดอยู่ดีครับ คิดเยอะเกินไปสีขาว จังหวะนี้คิดเยอะไปต้องปรับปรุงเรื่องเวลาละเสียเวลาผมตามเขาละผมกะจะฝึกให้เวลาผมเดินเร็วขึ้นหน่อย อันนี้ลมหายใจเราชนะข้างล่างอยู่แล้วครับข้างล่างมี4ลมหายใจ อันนี้รูปร่างเป็นตายนะครับถ้าเกิดรูปร่างเราอย่างเงี้ยดูภายในแล้วถ้ามันมีเยอะอย่างนั้นดำไม่ตายแน่นอนครับไอ้ขาวไม่ตายแน่นอนครับพูดผิด อันนี้หมากหลอกผมเกือบไม่ทันเหมือนกัน เขาเดินทำไมเพราะว่าเขาเดินอย่างนี้ไถตรงนี้กลับแต่เราตะลี่แล้วเราต้องจับกิน ตรงนี้คิดยากถ้าเราเป็นดำ จะมาเล่นหมากภายในก็ยังไงอยู่ขาวมันก็มีทางกลับอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ผมตัดสินใจจับเลยครับอย่างน้อยก็ไม่โดนไถแล้วป้องกันบ้านไปเลย อันนี้คือเล่นให้จบถือว่าดีครับถ้าเรานับแต้มอะไรแล้วนำแล้วไม่ต้องมีปัญหาครับอันนี้ต่อ20แต้มก็ไม่ชนะนี่ก็ไม่ชนะ ยังมีหมากให้เล่นเยอะเลย ตอนแรกนู้นจะเล่นนี่หรือเล่นนี่คิดไม่ทันตรงนี้คิดไม่ทันแล้วเวลาไปเยอะละ หมากเม็ดนี้ผมคิดไม่ทันจริงๆไม่รู้จะเล่นยังไง จะเล่นแปะนี่แล้วต่อนี่กันเหรอ นี่ได้ไหม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจก็เลยเดินนี่ดีกว่าตรงนี้คือขู่ตัดทั้งบนและล่างนี้ดูเขาจะรับยังไง ตอนแรกโน่เขาจะเล่นแค่นี้ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเอากลุ่มนี้มาเชื่อมนี้แต่กลายเป็นเขาป้องกันเอาหมดเลย นี่ผมต้องถอยหรือเปล่า อย่างนี้ขาอด ดังนั้นสู้รอดไปดีกว่า ถ้า2 3ก็4แปะนี้ตามท่าตะกี้ที่จะเล่น อย่างนี้น่าจะ work กว่า แต่เขาป้องกันนี้ก็ถือว่าน่าจะถูกอย่างหนึ่ง เพราะกลุ่มนี้มันก็ได้ตัดข้างบนด้วย ผมเลยต้องเลิกเตะที่นี่ เพราะว่าตรงนี้ผมตั้งใจจะตัดนะ สมมุติผมอาจจะไม่ตัดแค่นี้แต่ผมตัดนี้ไปก่อนล่ะ ถือจุดประสงค์ว่าจะเอา2เม็ดนี้ก่อนล่ะ ถามว่าดำจะทำยังไง ดำมันจะกลับที่นี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าดำเลือกกลับที่นี่ ขาวผม เอาแค่นี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า ไม่น้อยไป อย่างนี้เสียเปรียบ อันนี้ผมบังคับให้เขาช่วยผมสร้างห้องนะครับ ตรงนี้จริงๆถ้าไล่กันดีๆ ถ้าขาวพลาดก็อาจจะไม่ได้2ห้อง ตรงนี้ปล่อยให้เป็นโคะไปก็ได้ ปล่อยเป็นโค้ไป ส่วนตรงนี้ห้องปลอมของสีขาว สีดำปิดนี่สีขาวต้องรีบมาเดินนี่ หรือไม่ก็เดินนี่ก่อน แต่สีดำเล่นนี่ก็พอ นี่อัตตาลีนี่ก่อนยังได้เลย ถ้าขาวเชื่อม ดำไม่เล่นแล้วก็ได้ ดำมาเดินนี่ ขาวกลุ่มนี้ก็เหนื่อยอยู่นะ แต่ขาวนี่ก็ยังสามารถสร้าง2ห้องได้ น่าจะต้องเดินที่นี่ อย่างเงี้ยได้ห้องนี้ละ ตรงนี้ก็มีแผลตัด ดำก็รักษาไป รักษาแล้วเตรียมสร้าง2ห้องไป ขาวตัดไม่ได้ อ๋อแต่ดำก็มี2ห้องอย่างนั้นดำ ไม่น่าจะเล่นด้วยครับ ลำบากดำ เพราะเราลงที่นี่แล้ว เม็ดนี้ผมไม่รู้ใจเร็วไป ไม่น่ารีบเดิน แต่ตัดตรงนี้มันไม่มีแล้ว คนเดินสร้างแต้ม ตรงนี้สุดท้ายผมก็เดินสร้างแต้ม อันนี้เขาเก่งนะครับ สามารถต่อโจทย์ตรงนี้ได้ ผมก็ไม่คิดว่าดำจะรอดนะ ตอนแรกยังคิดเลยว่าดำน่าจะตายแล้วนะ มีวิธีกินเขาไหมต้องมาคิด อะไรแบบแปลกๆแล้ว เฮ้ย กินเขาได้ไหม นี่ดำก็โดนตัดแต่ดำขาวน่าจะตายก่อน อย่างนี้ดำไม่น่าจะได้กินขาวนะ ผมไม่ได้อ่านตรงนี้ลึกนะไม่รู้ว่ากินได้ไหมแต่ขาวดำก็ยังมีโอกาสทับซีเคนอยู่ เพราะว่าแค่ ทำรอดก็พอแล้ว แค่นี้ป่ะ น่าจะเดินแค่นี้นะแค่นี้ก็รอดคิดว่านะ ถ้าขาวไปอีกเล็ด ดำก็กลับมาเตะนี่ก็รอดละ อ๋อไม่เดินนี่อีกเม็ดหนึ่งก่อนเม็ดนี้สำคัญ อันนี้ไม่รับแล้ว สองห้องแล้ว ตรงนี้ขาตอรี่ไม่ได้ ตอรี่ไม่ได้ มีวิธีตอบโจทย์มากกว่านี้ไหมเรามาคิดกันดูนะครับผม ถ้าชิงเดินไปก่อน ดำเชื่อม อันนี้ดำมันจะรอดข้างล่างนี้ขาวได้ข้างบนนี้แทน อันนี้ขาวอำไรนะ ถ้าชอบรูปไหนก็รูปนั่นแหละ ดำเชื่อม1 2 3 4 1 2 3 4ถ้า1 2 3 4นี้ไล่ขาวก่อนล่ะ ตาต่อไปเป็นสีขาวสีขาว สีขาวสีขาว สีขาวเดิน แค่นี้เหรอ เดินแค่นี้ให้ดำเดินนี้แล้วขาวเดินนี้ เดินนี้ ถ้าดำมาไล่กิน ขาวต่อนนี้ไหมขาวเดินนี้ ดำ1 2 3 4 1 2 3ขาวลมหายใจน้อยกว่านะครับ อันนี้จะไม่คุ้มสีขาวดังนั้น หลังจากเดิน10นี่แล้วขาวต้องจับกินกลุ่มนี้ก็ เดินฐานไปเลย ว่าเดินนี่ดี เดินนี่เลยก็ได้มั้ง นี่ขาไว11ยังเดินได้ครับ ก็แลกเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ครับ ตอนแรกว่าจะเล่นโคะครับ ตอนแรกว่าจะทิ้งตรงนี้แล้วมาเล่นโคะ โอ้ นี่ก็โคะฮะ เล่นไม่ได้ อ่านผิดครับ เล่นไม่ได้ เดี๋ยวนะหนึ่งต้องเดินไงดีหนึ่งเดินแค่นี้ไหม ก็จะเป็นการสู้โคะ ถ้าหนึ่งเดินแค่นี้ก็พอละ กระดานนี้คือเล่นโคะได้อยู่ แต่โคะดำแทบขาวขู่ดำไม่ค่อยมีละ มีตรงนี้หนึ่งหมัด แต่ก็ไม่น่าจะคุ้ม เพราะเดินตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดินตรงนี้ได้ แต่เขาเอาตะลินี่อยู่ ดังนั้นไม่คุ้ม อันนี้ไม่แน่ใจ อ๋อ เขากลัวเป็นโคะ ไม่ดิ ผมเดินนี่ เขาเดินนี่ ผมเดินนี่ เขาก็ตาย เขาก็เลยรับ อย่างนี้ดำตายถ้าดำไม่รับ โอเค ก็ถือว่าได้มือมาถูกต้องของสีขาว ถ้าเขารับนี่เฉยๆ สมมติผมไม่เดินนู่น ผมเดินเบียดนี่ ดำเดินขาวเดิน ดำเดินนี่ก็รอด ถ้าจะขาวเดินนี่ ดำเดินนี่ ขาวเดินนี่ ดำกิน โอ้ งี้ขาวตายเล่นไม่ได้ โอเคถือว่าตรงนี้จบแค่ตรงนี้ตรงเลขหนึ่งเอ้ยตรงเขาเชื่อมนี่แหละถูกต้องแล้วไม่ต้องเล่นต่อ ตรงนี้เป็นรีดิวแต้มแล้วผมต้องคิดมาก เดินตรงนี้แล้วเหมือนเสียมือ ก็เลยเบียดตามจุดสำคัญก็พอครับ เบียดเบียดเบียด เบียดอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเชื่อมตรงนี้เพราะตรงนี้อ่านแล้วมันหลายแต้มแล้วตรงนี้จบเกมไปถ้าสมมุติเขาเดินเชื่อมตรงนี้ทั้งหมดครับตรงนี้มันมี snap back อยู่ครับผม เห็นไหมครับว่าสร้างรูปตรงนี้ snap back ได้เดี๋ยวจะเดินหมากให้จบตรงนั้นให้ครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับอันนี้อ่านหมากออกกันทุกคนเนาะ ตรงนี้เขายังกลัวกลุ่มนี้ตายอยู่ เพราะหมากมันยังไม่สมบูรณ์เขาเลยต้องเดินเนาะที่ผมไม่เล่นต่อเพราะตรงนี้ใหญ่กว่า ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะมาเก็บแต้มตรงนี้สักหน่อย เพราะตรงนี้ใหญ่เหมือนกัน ขาวจะหดเหลือแค่นี้แต้ม ขาวเบียดนี้ไปดำเดินนี่ก็รอดแล้วดังนั้นเม็ดนี้ไม่น่าเดินเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ไม่น่าเดิน ผมเลยขู่เข้ากลุ่มใหญ่อย่างเดียวเลยAI ชอบมาตอนท้ายแฮะแปลกดี อ๋อกินไปแล้วเดินนี่ก่อน อ๋ออันนี้บังคับเป็นการบังคับสีขาวให้จับกินหลายหลายเม็ดเลยถึงแม้จะเหลือ2ลมนี้ก็คือตรงนี้แต้มก็จะหายไปอยู่ดี ตรงนี้แต้มจะหายหมดเลย นี่แหละที่ผมไปรักษาตรงนี้เพราะแต้มจะหายเยอะ ดีที่อ่านถูก โอเคถือว่าตัวเองได้พัฒนาระดับในขั้นหนึ่งครับผม ทำไม-1อ่ะแล้วจะให้วางไหนอ่ะไม่ให้วางแล้วให้ไปวางไหนอ่ะ ก็ไม่มีตรงอื่นถูกแล้วใช่ไหมล่ะก็ตาเลียแหละอ่ะ รีเซ็ตดำเดินนี่อ่ะ2 3 4 5เอ๊ะ อันนี้ใหญ่ อันนี้เขาเดินหมากใหญ่ สมมติใครไม่เคยเห็นรูปนี้นะสมมติขาวไปเชื่อมที่นี่โดนอัตลิเชื่อม อย่างนี้ขาวตาย ขาวเชื่อมนี่ อันเนี้ยคือตอบโจทย์ที่ถูกต้อง แต่สมมติขาวไปเดินนี้ อัตลิ เห็นไหมว่าขาวางนี่ไม่ได้ก็โดนกิน ขาวางนี้ ดำวางนี้ ขาวางดำกินเนี่ยดำยังไวกว่าอันนี้เป็นหมากเซนเตะที่เราต้องรู้นะตอนปิดเกม เนี่ยผมได้ตอบเป็นนี้ถือว่าจบของผมละสบายละ อ่ะเรามาดูอะไรนิดนึง สีขาวอ่ะสมมติตรงนี้สีขาวปิดเนาะ ดำเดินขาวเดินดำปิด ขาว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  ขาวเดินนี้อ่ะ ดำเดินนี้ขาวเดินนี้อ่ะสมมติดำเดินนี้ อ่ะไม่ดำต้องเดินนี้ ขาวเดินนี้ เราจะเห็นรูปร่างนี้ไหมครับ รูปร่างเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างเกิดขึ้น ซึ่งมือใหม่จะมองไม่เห็นสมมติดำไปเดินที่นี่อัตลิ โดนกินเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับ2เม็ดนี้ถูกทิ้งไว้ยังมีประโยชน์อยู่นะครับผม หรือก้าวรู้แล้วว่าเดินที่นี่ก็ต้องมาเสียหมากรับตรงนี้ ก็ยังโดนกิน รู้สึกจะจบกันแล้วใช่ไหมตรงนี้ เกมจริงทำไมไม่อ๋อมันจบแค่ตรงที่ผมวางต่อลงนี้เป็นท่ารอดไปเลย ก็คือตรงนี้มันยาวพอเนาะยาวพอสร้าง2ห้องแล้วก็เลยไม่ทำอะไรละ เนี่ยตรงนี้เราถ้าเรา มองแบ่งจุดแบ่งห้องได้เราก็สามารถทำรอดได้เลยไม่ต้องห่วงครับ คู่ต่อสู้กินเราไม่ได้แน่นอน รู้จักรูปร่างหมากเป็นตาย เขาเรียกอะไร7จุดอันตราย อย่างอันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 8จุดแล้วมีแนวนอนตั้ง6จุดอย่างเงี้ยอันนี้กินไม่ได้แน่นอนครับ ต่อให้มาเล่นท่าอะไรอย่างงี้ก็ตามเอ๊ะ รับยังไงดีนะเชื่อมนี้ได้ไหม ถ้าเขาเดินนี่จุดแบ่งห้องเราก็มี2ทางนี้ใช่ไหมครับอันนี้1นี่2ถ้าแบ่งนี้ล่ะ เราก็จะเห็นห้องนี้ห้องนี้แน่นอนเนี่ย2ห้องแน่นอนครับผม อันนี้มือใหม่ก็เรียนรู้ไว้ครับผม กระดานนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ เล่นกันสุดฝีมือแล้วครับก็ ไปต่อกระดานหน้ากันนะครับผม